กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้คุณก็รับชมรายการ SOUNDSCREAM Casting Game TV นะครับเพื่อผมคารามาชิทาคุมะ หรือว่าน้องเค้กเองฮะก็อยู่กันในงาน K-Cos นะครับครั้งที่ 9 หรือว่างานชมรมนครราชสีคอสเพลย์นครราชสีมานะ ซึ่งจริงๆเนี่ยวันเนี้ยเราจะมีพิธีกรคือคุณเลเดีย แต่ตอนเนี้ยเขาบอกให้ผมมาอัดก่อน ซึ่งก็วันนี้เราก็มีโจทย์มาสัมภาษณ์ตามเคย ซึ่งโจทย์วันนี้คือเราจะถามว่า ถ้าหากซาตานมาเคาะประตูหน้าบ้านวันฮาโลวีน วันนั้นซาตานจะมาชีวิต ในหนึ่งวันสุดท้าย คุณอยากทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้าย พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราก็ไปดูกันเลยไป
ท่าทางเหมือนเป็นเกมเมอร์
คนนี้เขาจะมาโชว์ตีลังกาเล่นมาริโอเนโกะนะครับ
เดินหน้าถามเล่นไงวะพี่ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็กระโดดนะคะ อยาก ฮะ ลงท่อไม่ได้ค่ะ
ลงท่อไม่ได้ครับ
พร้อมยัง
ที่ไม่มีท่อให้ลงครับ
พร้อมยัง มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น5 4 3 2
เอาไปแล้วครับมาถึงเขากระโดดสูงแล้วแล้วเกือบตายไปแล้วฮะ กระโดดไปต่อได้อยู่ครับโอ้โหไม่เกรงกลัวใครเลยทีเดียว โดดข้ามไปแล้วครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วรอดไปได้
ก็สำหรับคนแรกนะครับ เคยถามกันไปในเทปก่อนแล้วครับ ก็ชื่ออะไรนะพี่เอาซ้ำๆหน่อย
ชื่อบอลครับ
คอสเป็นตัวเดิมคงรู้
ครับ
ขี้เกียจพูดแล้ว ก็
เรียนมิคาอิลิสครับ
แฟนผมเอง
เออ
บ้าก็วันนี้นะครับ จริงๆก็จะถามเป็นคู่นะ วันนี้แต่คู่พี่เขาไม่อยู่ ก็เลยว่าจะถามว่าในหนึ่งวันเนี่ย ถ้าซาตานมาเคาะประตูบ้านวันฮาโลวีน
อ๋อ
แล้วซาตานแล้วบอกกับพี่ว่า
ว่า
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะอยู่ อ้าว มาพอดีเลย มาพอดีเลย พี่จอย พี่จอย มาก่อน โอ้โหเซอร์ไพรส์เลยตามหาอยู่ได้มาแล้วเดี๋ยวถามพี่บอลก่อน ก็ถ้ามาเคาะประตูหน้าบ้าน แล้ววันนั้นซาตานบอกว่าจะมาชีวิตคุณ
อ่า
ในหนึ่งวันสุดท้ายคุณอยากทำอะไรครับ
อ๋อ ถ้าหนึ่งวันสุดท้ายใช่ไหม ก็คงจะแบ่งเวลาครับ ช่วงเช้าก็คงจะอยู่กับครอบครัว
ช่วงบ่าย
ส่วนช่วงบ่ายช่วงสุดท้ายของชีวิตก็คงจะอยู่กับคนที่เรารักอะครับ
เจ้านายนะ
ใช่ประมาณนั้น
เอ้ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาสลับกันคู่นี้ คู่นี้กูโคตรรอตามสัมภาษณ์เลย ได้สัมภาษณ์สักทีไอดอลผมเลย คนนี้เนี่ยยังไม่ได้สัมภาษณ์นะครับเทปที่แล้วคือเรื่องสัมภาษณ์หาไม่เจอนะครับ ก็สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจอยนะคะ name cos Enjoy ค่ะ
วันนี้คอยเป็นตัวอะไรครับ
คอสชื่อเอลแฟนทอมไฮจากเรื่อง Black Butler ค่ะ
โอเคนะครับ ก็ คำถามเมื่อกี้ฟังไม่ทันใช่ไหมครับคำถามแบบเดียวกันเลยครับถ้าวันฮาโลวีนซาตานมาเคาะประตูหน้าบ้านบอกว่าวันนี้จะมาเอาชีวิตคุณในวันสุดท้ายวันนั้นคุณอยากจะทำอะไรมากที่สุดครับ
อ๋อ ก็ บอกรักพ่อแม่ แล้วก็ให้เวลาความสำคัญยังไงล่ะ ให้ความสำคัญกับคนที่เรารัก
เรารัก คำตอบเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่หรอกเราก็
อ๋อเตรียมกันมา
เราอยากจะทำของหรืออะไรให้เขาเป็นวันสุดท้าย เวลาเราตายไปเขาจะได้ระลึกถึงเราด้วยค่ะ
จริงๆอยากแซวนะแต่แซวไม่ได้ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ เอาละครับก็วันนี้ก็อยู่กับ สองท่านเหมือนเดิมนะครับก็คนนึงเคยสัมภาษณ์แล้วอีกคนนึงยังไม่เคยครับก็คนนี้น่าจะคนนี้ชื่ออะไรครับเอาแค่ชื่อพอนะ
ชื่อเจไดค่ะ
เอานี้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบิวครับ
โอเคครับพี่เจไดวันนี้คอยเป็น LBK ถูกใช่ไหมครับนะครับเอาโชว์เลยครับโชว์เลยโชว์เลย ของผมครับของผมเขาผมให้เขาประดับเห็นว่าคอยเป็นอะไรกัน ก็คำถามก็คือว่าถ้าหากในหนึ่งวันเนี้ย ซาตานมาเคาะประตู มาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วบอกคุณว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเจ้า ในหนึ่งวันนั้นอยากทำอะไรมากที่สุดครับ
ก็อยากจะอยู่กับคนที่ตัวเองรักอะค่ะ แล้วก็ดูการ์ตูนวายทำทุกอย่างด้วยกัน
ทำทุกอย่างที่ทำอะไรวะ
จุดๆ
ติดเลนแล้วครับติดเลนแล้วครับพี่น้องคนนี้แหละครับบิวครับ
จะสารภาพรักกับคนที่แอบชอบครับ
นี่
ดูอนิเมะ ที่ผมยังดูไม่จบให้ได้มากที่สุดครับ
คนไหนชอบเราชอบคนไหน
ที่ม.ปลายครับ
โอเคโอเคไม่ถามมากแล้วแม่งเสือกใช่ไหม นะครับวันนี้ก็อยู่กับสองสาวนะครับรู้สึกว่าจะคอตัวเดียวกันมานะอย่าเพิ่งโชว์นะรูปอะไรสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ
ขอดังๆไม่ได้ยิน
ชื่อฝ้ายค่ะ
ไปอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อชามาค่ะ
วันนี้คอสเป็นอะไรครับโชว์รูปด้วย
คอสเป็น PQ เอคอนะคะ
ขอตัวเดียวกันด้วยวันนี้ก็ คือ สองคนนี้ควรจะเห็นผมบนเวทีแล้วเนาะ น่าจะเห็นแบบๆอยู่ก็อย่าไปสนใจไอ้คนนั้นเลย วันนี้ก็จะมาถามคำถามว่าถ้าหากว่า วันนั้นวันฮาโลวีนเช้าวันฮาโลวีนซาตานมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณก๊อกก๊อกก๊อกแล้วบอกคุณว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เจ้าจะได้อยู่บนโลกใบนี้นั่นก็คือว่าวันนี้วันท้ายพรุ่งนี้เราตายคือจะมาชีวิต ในหนึ่งวันนั้นเราอยากทำอะไรมากที่สุดครับ
ครับ ก็ คงอยากจะแบบบอกพ่อแม่ว่าเออเรารักเขานะอะไรอย่างงี้แบบ
รักพ่อแม่ไม่ใช่บอกรักแฟนเหรอครับ
ไม่รักพ่อแม่ก่อนนี่เขาแบบเออเป็นคนให้กำเนิดเรามาอะไรอย่างงี้
โอเคครับโอเคคนนี้นะครับ
ก็คงจะ อยู่กับพ่อแม่กับเพื่อนสนิทอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับสวัสดีครับ แล้วครับก็วันนี้ก็อยู่กับสองท่านนะครับรวมเอาด้วยไหมครับ เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย นะครับเดี๋ยวเอาแนะนำตัวแบบเร็วๆเลยครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ครับ
ขอเป็นตัวอะไรครับ
เขาเป็นพ่อบ้านฟรอสครับ
อ๋อคนนี้นะครับ
ชื่อมาร์คครับ
เขาเป็นอะไรครับ
อารัวทันซี่ครับ
นี่นะครับ
ชื่อโจโต้ครับ
เขาเป็นอะไรครับ
ขอเป็นอรัวแทนซี่ครับ
โอ้ปากซีทรีเลย ก็สำหรับ ก็สำหรับคำถามที่จะถามก็คือว่า ถ้าหากว่าเช้าวันฮาโลวีนซาตานมาเคาะประตูหน้าบ้านก็บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายอยากทำอะไรมากที่สุดครับ
อยากกิน
กินอะไร
กินทุกอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวผมพูดเลยนะคำตอบพี่คือคำตอบที่พี่คิวเอ็กคอร์ตอบเหมือนกันเลย
ใช่ไหม
จริงๆผมไปสัมภาษณ์มาแล้ว
เออนั่นแหละกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายต้องตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวมันจะคนจะรู้เยอะคนจะรู้เยอะ
ประมาณนั้น
โอเคโอเค พี่มาร์คพี่มาร์คล่ะครับ
บอกเขาไป
ครับ ต้องการอะไรครับในวันนั้น
ก็คงต้อง ต้องการอะไรเป็นวันสุดท้ายก่อนเสียชีวิตใช่ไหม ต้องการได้กับซาตานที่มาเคาะประตูบอก
โอ้
วันสุดท้ายมันต้องสุดๆไปเลย
นับถือครับ แล้วพี่ล่ะครับ
อันนั้นก็แค่อยากได้เนาะขอแบบเป็นเมียซาตานเลยดีกว่าคือแบบได้แล้วได้อีกได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ทีเดียวจบ
ได้ทีเดียวเอาแบบคุ้มๆใช่ไหมพี่
เออเราต้องแบบคุ้มไหนๆเขาก็มาเคาะประตูถึงหน้าบ้านก็แบบจัดไป
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับอะไรไม่รู้ถามไม่รู้ เดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
ชื่ออะไรบ้างคะ
คิดเกี่ยวกับงานเหรอคะหรือว่า เกี่ยวกับงานคิดว่าดีนะคะเพราะว่าก็เพิ่งเป็นการคอร์ที่สองแล้วก็มาแล้วดูอบอุ่นค่ะทุกคนน่ารักทุกคนเลยแล้วก็แต่งตัวมาเท่ทุกคนเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้เราถามว่าชื่ออะไรใช่ไหม
ใช่
ตอบมาแล้วแบบ ออกทะเลอะ
เรางง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าคนแรกที่ตอบออกทะเลไม่เป็นไรถือว่าเปิดสักการะ
โอ้แสดงว่าเมื่อกี้ฟังผิด
โอ้โหต่อค่ะก็ชื่อแอมค่ะหรือว่าบางคนก็เรียกว่ากันนะคะ
ชื่ออะไรนะไม่รู้
ชื่อกันค่ะ
การกับฟ้า
กันนะคะชื่อกันค่ะชื่อกันค่ะโอเคค่ะ
เป็นตัวอะไรหา
เป็นวานิลาเถื่อนค่ะเนี่ยอันเนี้ยสองเรื่องเนี้ยเราดูมาตั้งแต่เด็กแล้วแบบชอบมากอ่ะ จริงๆนะ
อันนี้คอสเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกับวานิลา
ช็อกโกแลตก็เถื่อนเถื่อนเหมือนกันเลย
คำถามตรงนี้ควรถามเลยเพราะว่าไมเดียลืมคำถามไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือว่ามองกล้องด้วยมองกล้อง see into your camera โอ้ยเกินไปก็สำหรับถ้าหากว่า อะไรวะใส่เฮ้ยดูตรงนั้นก่อนดูตรงนั้นก่อนดูตรงนั้นก่อนมองกล้องดูตรงนั้นดูตรงนั้นเฟรดดี้มาไง
น่ารักจัง
เฮ้ยคืองี้คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้เพิ่ง cast เกมนี้แหละแล้วไอ้เฟรดดี้มันไม่ออกเสือกมาออกตอนกูอ่ะ โอ้โหกรี๊ดลั่นบ้านเลยออกทะเลไปไกลแล้ว
โอเคค่ะกลับมาเข้าเรื่องก่อนกลับมาก่อนครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าวันนั้นซาตานมาเคาะประตูหน้าบ้าน ก็บอกกับคุณว่า
เฮ้ยถ้าพรุ่งนี้มึงจะตายอ่ะ
เฮ้ยไม่บอกว่าวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายของคุณแล้วพรุ่งนี้คุณตื่นมาแล้วคุณจะตาย ยาวเลยเต็มที่ วันนั้นอยากทำอะไรมากที่สุดครับ
อยากทำอะไรคะ
ก็คงทำสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขอะค่ะ
อะไร
คุย
มีความสุข
เผาบ้าน เผาบ้านจริงๆก็อยากจะทำอะไรที่แบบทำแล้วผิดกฎหมายแล้ว แต่ว่าพอเราจะตายเราก็ทำได้ทุกอย่าง
ขโมยเงินอะไรอย่างเงี้ย
ขโมยเงินเพราะไงเราก็จะตายอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับ
ดีไม่ผิดโอเคค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้นะคะวานิลา
ไม่ได้เดือน
ก็อยากกินแล้วก็นอนทั้งวันนะคะ ให้มีความสุขทั้งวันเลย
กินแล้วก็นอน
นอนแล้วก็ตายไปเลย
นอนแล้วก็ตายไปเลย
ว่าถ้าจะตายนี่ถ้าพูดตามภาษาเถื่อนมากนะครับก็คือไม่ก็คือแดกเป็นถุงตาย
ไหลตายแม่งเลยจบค่ะโอเคขอบคุณค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกับบอสใหญ่ค่ะชื่ออะไรคะ
แก้วครับ
แก้วนะพี่แก้วนะคะ อันนี้เขาเป็นอะไรคะ
โมโนคุมะครับ
อ๋อนั่นแหละแล้วอ่ะเราจะมีโจทย์ถามหนึ่งคำถามค่ะ ให้เชิญเค้กเลยค่ะ
ก่อนจะถามขออะไรสักอย่างได้ไหม
อ่าฮะ
รู้สึกน่ากลัวยังไงไม่รู้
นี่เหรอ
ไม่โอ้ หายแล้วดูครับดูโอ้โห คือวันเนี้ย มันต้องมีคนตายไปแน่นอนเลยอะ ก็เดี๋ยวถือมาก็แล้วกันตูดเดี๋ยวเราพี่คิวคอสหมด ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายซาตานมาบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณแล้วตื่นมาแล้วคุณต้องตาย คุณอยากทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายครับ
สิ่งสุดท้ายเหรอทำอะไรสิ่งสุดท้ายได้ข้อเดียว
แล้วก็แล้วแต่พี่จะทำนะอยากทำอะไรเป็นสุดท้ายเราไม่กำหนดตายตัวครับ เพราะว่าผมถามบางคนก็2 อย่าง 3 อย่าง
อ๋อ เอาอย่างสุดท้ายนะ
โอเคครับขอแค่นี้ก็แล้วกันนะ
นั่นแหละอย่างที่ตอบไปแหละ
อ่ะ
เอา โอ้ยเที่ยวรอบโลก
เที่ยวรอบโลก
เที่ยวรอบโลกเลย
แค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้เลยจะได้นานหน่อย
นานๆนะโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
จริงจริง จริงนะจริงจริงเชื่อดิพี่ไม่กลัวหรอก โอเคเริ่มเลยตรงไปครับ ตรงไปตรงตรงยาวๆเลยทีนี้หันซ้าย ซ้ายมือฝั่งนี้ ไม่ใช่หมายถึงหันใช้เมาส์นะหันไม่ใช่ตรงไป ตรงไปตรงไปอย่าหันหน้าสิครับ ตรงไปตรงไปตรงค้างยาวเลย ทีนี้หันซ้ายตรงไปสิตรงไปก่อนตรงค้างไว้หันซ้ายซ้ายนั่นแหละตรงไป ไปซ้ายอีกนิดซ้ายอีก หมายถึงหันเมาส์อ่ะซ้ายอีก ซ้ายตรงไปตรงไปนั่นแหละเยี่ยมตรงตรงค้างยาวๆเลยไม่ต้องหยุดเลยนี่หันขวานิดนึงขวา ตรงไป ตรงไปครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงไปตรงไปกดตรงยาวๆเลยหันขวานิดนึง หันขวาตรงไปเลยตรงไปนั่นแหละตรงอย่างนั้นตรงอีกตรงตรงยาวๆเลยกด W ค้างไว้เลยนั่นแหละตรงตรงหันขวานิดนึง ขวาอีก ขวาอีกตรงไปเลยกดคลิกคลิกรัวๆนั่นแหละได้แล้วหนึ่งแผ่นโอเคตรงไปครับตรงไปก่อนหันขวาครับ โอเคตรงไปอีกครับ ขวาอีกนิดนึงตรงไป นิดกดตรงยาวๆเลยไม่ต้องหยุดเลยหันซ้ายนิด โอเค
มีเกมวันไหนแม่
ตรงไปตรงไป เลี้ยวขวาครับ ขวาไม่ซ้ายนิดนึงขวาเร็วไปโอเคตรงซ้ายนิดนึงซ้ายโอเคตรงไปขวา
เหนื่อยมันถ่ายแทนกูดิ
ขวาโอเค
สาระเลย
นั่นแหละ รอไปก่อนเดี๋ยวจะมองให้ว่ากระดาษอยู่ทางไหน ทีนี้หันขวานิดนึงโอเคตรงไปเลย ขวาอีกนิดนึงโอเคนั่นแหละเก็บกระดาษเก็บตรงไปอีกตรงไปอีก ซ้าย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  โอเค ตอนนี้กระดาษแผ่นนี้เขาบอกว่าความปลอดภัยอยู่ที่ไหนไม่รู้แล้วก็หันหลังครับ มาทำไม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับ
สองหนุ่มวีรกรรมสุดซ่าครับ เพราะว่าเขาอยู่โรงเรียนเดียวกันผมเห็นก็คือจริงๆเนี่ยรายการเราเนี่ยปกติคือจะไม่ตายตัว ปกติเราจะถามเมื่อเทปที่แล้วเราจะถามประมาณว่าเป็นพวกคอสเพย์จะเป็นคนคอสส่วนใหญ่แต่วันเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราเปลี่ยนแนวมาคอสคนที่ไม่ได้คอสเพย์บ้าง
เดี๋ยวคอร์สคนที่ไม่ได้คอร์สขยายความนิดนึงคือคนที่มาดู layer ใช่ไหมคะใช่ไหมโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวความรู้สึกมันบอกว่า คนที่เราตรงที่เรายืนเนี่ย มันไปตรงนั้นน่ะเรียกมาเฮ้ยพี่คนนี้พี่ มาเสือก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กระติกน้ำคืน
เอา
ดูมีการ save
save ตังค์มาก
โอเคถามเลยดีกว่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโบ๊ทครับ
ชื่ออะไรครับ
มิกครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่ครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้เรารู้สึกเหมือนกับอยู่ในโรงผู้ชายที่แม่งโคตรสูงๆอะทั้งนั้นอะแล้วเดียรู้สึกแบบเตี้ยคนเดียวอะเฮ้ยทำให้เท่ากันหน่อยดิ
โอเคครับถามหน่อย ทำไมถึงมางานคอสวันนี้ เอาตอบตามใจเลยครับ
มาหาความสนุกมาดูพี่คิว
เดี๋ยวจะล้มค่ะ
อันนี้ล่ะ
ว่างครับแต่อยากมา
อยากมา
ว่างเหรอไปนอนเกาตูดอยู่บ้านแบบ
ว่างทำไมอ่ะยาวเนี่ย
อันนี้มาดูงานคอสครับมา
สาวสาวดู
สาวดูมาดูคน cast เกมนะครับอีคิวเอ็กคอร์ครับมาดู
ประมาณแบบว่า
ดูพี่เค้กหรือเปล่าครับ
ไม่ดูแล้ว เอาเนี่ยมาก็ได้แล้ว
โอเค
เอาละค่ะ
เลยดีกว่า
คำถามมีอยู่ว่าถ้าวันหนึ่งซาตานนะคะมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณก๊อกก๊อกบอกว่าถ้าเที่ยงคืนคุณจะต้องตายคุณจะทำอะไรก่อนตายคะเอาละค่ะขอถาม
ถ้าเที่ยงคืนซาตานมาเคาะว่าคุณต้องตายภายในเที่ยงคืนนี้ ฮะก็ เอาเป็นทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ
อะไรก็ได้ที่อยากทำคืออะไรคะ
ก็ เล่นเกมอยู่กับพ่อแม่ ฮะ
มีน่ารักอยู่กับพ่อแม่อยู่ครอบครัวต่อไปค่ะ
นอนเล่นอยู่บ้านครับ
นอนเล่นอยู่บ้านไรตาย
ตายยังสงบ
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
ดูเมะจนตายแล้ว
ดูเมะจนตายเดี๋ยวขอจังหวัดความก่อนว่าดูเมะเมะอะไรเมะประเภทไหนอย่างไร
เฮนไต
ไม่น่าจะใช่ครับ
โดจินโดจินโดจิน
โดจินเอ้ยไม่ใช่ แสดงว่าฮาเร็ม
นะครับก็ผมก็ไม่ใช่แล้วโอเครีบจบดีกว่า
โอเคค่ะงั้นตอนนี้ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับราพันเซลค่ะไม่ใช่แล้ว คือว่าเห็นตอนแรกอ่ะ พี่เขาผมแบบวิกตัวยาวมาก ขออนุญาตนะคะหันหลังให้หน่อยค่ะหันหลังหน่อย ยาวมากค่ะ
ยาวเลยตูดอะ
คือสวยมาก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเรามาจากรายการ SoundScream Casting Game นะคะ เรามีคำถาม
ไม่ต้องถามหรอกไม่ต้องบอกหรอกเขาไม่รู้
จะถามนิดนึงค่ะว่า
ชื่อ
เดี๋ยวเขาถาม ว่า
คือถ้าในวันนั้นซาตานมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณก็บอกคุณว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณแล้วตื่นมาวันพรุ่งนี้ตาย อยากทำอะไรมากที่สุดในวันนั้นครับ
คุณจะทำอะไร
พูดได้นะครับเพราะว่าเสียงมันจะกลบ
ก็ ก็ อยากอยู่กับคนรัก
อยากอยู่กับคนรัก
คำตอบนี้ก็เจออยู่
แล้วอยากทำอะไรอีกไหมคะ
อยาก
แบบเผาห้างเผาโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
อะไรที่ไม่เคยทำอยากทำอะไรไหม
ก็ไม่ก็อยากอยู่กับครอบครัว อยากอยู่กับครอบครัว
ครอบครัวคนรัก และดูอบอุ่นนะคะ โอเค เดี๋ยวถามชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อซับครับ
ค่ะ ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าจะดูเงียบๆเป็นพิเศษเจ็บคอเลย
ใช่ค่ะ พิธีกรของเราเจ็บคอนะคะ งั้นเดี๋ยวจะสัมภาษณ์แทนค่ะ ชื่ออะไรกันก่อนคะ ชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อคุยะค่ะ
นี่คะ
เอาชื่อนามแฝงหรือว่าอะไรคะ
ค่ะ
นามแฝงชื่อเรียวตะค่ะ
เรือตากกับ
คะกับคุยะ
ค่ะ
เดี๋ยว
คำ
ขอเป็นตัวอะไร
แค่แต่งเมดเฉยๆค่ะ
เนี่ยอันนี้
คาเทยามะอายาโนะค่ะ
อันนี้คุณ
เดี๋ยวน้องคนนี้นี่แบบหลังสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวพี่ขอคุยอะไรยาวๆหน่อย
อย่ามาจีบน้องฉันน้องเขากลัวแล้ว
เรามีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
โอเคโอเคค่ะ
เข้ามาเถอะรีบเข้าเถอะ
โอเคค่ะคำถามมีอยู่ว่าถ้าวันหนึ่งมีซาตานมาเคาะ หน้าประตูบ้านของคุณแล้วบอกว่าวันพรุ่งนี้ตื่นมาคุณจะตายคุณจะทำอะไรก่อนตายคะ
ประมาณว่าอยากทำอะไรมากที่สุดอย่างเงี้ย
ก็อาจจะนอนกิ้งเล่นนะคะ
นอนแบบกิ้ง
แค่คำตอบเนี้ยไอ้ที่บอกว่านอนกินอ่ะเราเจอมาอีกแล้วนะ เรานี่อึ้งแล้วนะ
นอนไม่ก็แบบนั่งดูอนิเมะยาวๆหน่อยอะค่ะก่อนตายอย่างน้อยก็แบบมีความสุขระดับหนึ่งอะค่ะ
แล้วเนี่ยคะ
อยากเจอเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันในโลกไซเบอร์ค่ะ
อ๋อแล้วนี่เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ม.1 ม.1 ค่ะ
ม.1ขาดแคลนเรื่องเงินใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่นะ
พอเลยเรื่องจีบหญิงอย่ามาสิตอนนี้อันนี้รายการงั้นตอนนี้นะคะเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้อ้าวโอเค
ยังไม่จบ โอเคงั้นก็ขอบคุณแล้วนะครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับพลทหารสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับโอเคค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฝัดครับ
ชื่อแฟดนะคะวันนี้เขาเป็นตัวอะไรคะ
อัลเบิร์ตเวเกอร์จาก Resident Evil ภาคแรกครับผม
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวนะพี่คอนี่เขาชอบตัวละครด้วยหรือเปล่า
เรียกว่าคลั่งไคล้เลยครับผม
โอ้ยแสดงว่าติดตามซีรีส์โอเคครับ
เดี๋ยวชอบไอหูฟังพี่แกบ้างหันข้างนิดนึงนะคะ
ไอ้ย่าเป็นไงนะครับ กิ๊บเก๋ดียูเรก้าดีสุดยอด
เขาเรียกว่ารีไซเคิล
รีไซเคิลโอเคค่ะคำถามมีอยู่ว่าถ้าวันหนึ่งซาตานเดินมาเคาะหน้าบ้านคุณอาจจะเดินหรือปีนอะไรก็แล้วแต่ก็เถอะมาก็หน้าบ้านคุณนะคะ ค่ะ ถ้ามาเคาะหน้าบ้านคุณค่ะเขาก็คุณจะทำยังไงเอ้ยโอ้ตายแล้ว หลงแล้วเนี่ย
ถ้าหากว่าซาตานมาเคาะประตูหน้าบ้านก็บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วคุณอยากทำอะไรเป็นมากที่สุดครับ
อันนี้ก็คงเป็นถ้าเกิดว่าวันสุดท้ายนะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเหรียญ25บวกแล้วกันนะ
ได้ครับตามสบายครับรายการผมอยากพี่เฮี้ยอยู่แล้วครับ
เออ โอเค
อยากเนี่ย
ขอสุดท้ายนะคืออย่างนั้นก็ขออยากอึ๊บสักทีนึงอะนะ
อ๋ออยาก
แค่นั้น ถูกต้องไม่ยากไหม
เดี๋ยว ขอถามสไตล์ก่อนที่พี่ชอบอันไหนแบบนมใหญ่
นมใหญ่พูดไปเลยเถื่อนอยู่แล้ว
เอ้ย
ไอ้นมใหญ่ๆ
แบบตืดใหญ่
โอเค
ใหญ่เหรอใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่สำคัญขอมีรูฟิตฟิตให้รูฟิตฟิตให้เสียบก็พอนั่นแหละไม่ยากมาย
เป็นเรายังไงรู้ไหมใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่สนเพราะเวลาเดินไม่ได้จับนมเขาเดิน
โอ้ โอเคค่ะงั้นตอนนี้ก็ขอปิดรายการแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วก็เปิดถามกันมาอย่างนี้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเราอยู่กับ
มาค่ะ
แมวครับ
แมว
คนนี้เคยสัมภาษณ์ไปแล้วรอบหนึ่ง
โอเคค่ะ คำถามมีอยู่ว่าถ้าวันหนึ่งในวันฮาโลวีนนี้ซาตานเดินเคาะประตูคุณกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ว่า พรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นคุณจะตายแล้วคุณจะทำอะไรสิ่งที่คุณอยากทำเป็นอย่างแรกคะ
โอ้ก็คงจะขอแฟนแต่งงานก่อนครับ
โอ
โอ้
ย้
ย
มึงยังเรียนไม่จบเลยครับ
ขอแฟนแต่งงานแบบไหนครับเดินมาอย่างเงี้ยอะสมมติเป็นแฟน
ผมก็เดินไปแบบจับมือแล้วก็ ใส่แหวนให้แล้วก็บอกว่า แต่งงานกันนะ
เอ้ยอันนี้มาแล้วโรแมนติกค่ะโอเคค่ะเค้กมีอะไรจะพูดอีกไหมคะหยุด
คือจริงๆเนี่ยกีตาร์ที่กูเล่นนะไม่ใช่ของกูนะโอเคขอบคุณที่เล่นนะแล้วเดี๋ยว มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
เอ็กคอร์ส
เดี๋ยวช่วงผมเข้าปากเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์จะให้ทุกคนดูใต้คลิปรอดูกันเอาเองก็แล้วกันขอบคุณมากครับ
รอดูนะคะ
สำหรับวันนี้ครับก็ในงาน K-Cos นะครับอ้าวหลง
ในงาน K-Cos อะไรต่อ
ในงาน K-Cos นะครับวันนี้เรามีทีมสำคัญเลยครับคือแขกรับเชิญครับวันนี้เราก็อยู่กับ caster ถ้านับก็เป็นอันดับที่ 3 ใน OS Caster Network ครับคนนี้ก็ดังพอตัวครับขอต้อนรับเข้าสู่พี่คิวเอ็กคอร์สสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับได้รับรางวัลจากพี่เขาด้วยเยอะแยะเลย
วันนี้เล่นเกมเก่งมาก
ตกใจเลยดิพี่
ตกใจดิ เล่น Slender Man กันนะครับ
อ๋อใช่เหรอพี่
ใช่ Slend อ้าวไม่ได้เล่นเหรอเกมสุดท้ายล่ะ
เกมเอามัน Seven Stream ใช่เหรอพี่
เออ Seven Stream มันก็เหมือน Slender Man นั่นแหละ
ครับพี่ผมไม่เถียงครับ
คล้ายๆกัน
<laughs> ก็วันนี้ครับก็ในได้สัมภาษณ์แล้วผมก็อยากถามพี่ว่าถ้าหากว่าในวันนั้นน่ะเช้าวันฮาโลวีนถูกซาตานบอกว่าจะเอาชีวิตภายในเที่ยงคืนวันนี้จะอยากจะทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายครับพี่
อยากทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้าย ถ้าเกิดเป็น
ครับ
ถ้าซาตานมาเคาะประตูบ้านอยากทำอะไรเป็นอย่างสุดท้าย
ครับ ครับภายในเที่ยงคืน
ผมจะ ภายในเที่ยงคืน
ครับ
ผมจะกินทุกอย่างกินทุกอย่างที่ไม่เคยกินมาก่อนจะสั่งจากทั่วทุกมุมโลก
เนื้อจระเข้เนื้องูเห่าอะไรอย่างนี้เอาหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ กินให้หมดอยากคือ สิ่งสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมคือการกิน
เนื้อพี่ออยด้วยหรือเปล่าครับ
ฮะ
เนื้อพี่ออย
โอ้ยคนนั้นถ้ากินได้ก็กินไปแล้ว
โอ้โห ถ้าเทปนี้พี่ออยได้ดูนะผมว่าไปเคลียร์กันเอาเองนะครับ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะครับพี่ออยครับอย่าไปเชื่อ
คราวนี้ครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากที่ผมได้คุยกับ caster ระดับอันดับ 3 ใน OS Caster เนี่ย
ครับ
มีอะไรจะฝากบอกไงเพื่อนๆรายการทุกคนที่ชมรายการผมไหมครับ
เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนใน OS Caster เนี่ยถ้าเกิดว่า รับอันดับยอด sub เนี่ยผมมากที่สุดแล้วก็ผมเป็น leader ด้วยเป็นหัวหน้าทีม
อ๋อ คือผมดูในตามแรงนะครับผมไม่ได้ไปดูตรงนั้น
อ๋อ
ก็อาจจะข้อมูลผิดพลาดบ้างอะไร
หมายถึง rank ในเว็บใช่ไหมถ้าเกิด
ครับ
rank ในเว็บก็คือจะนับรวมระดับทั้งประเทศผมก็จะอยู่ประมาณ4หรือ3
ครับ โอเคฮะ
ตามนั้นจริงๆอันดับไม่สำคัญหรอกอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ใจ นี่
ใช่
สมแล้วที่เป็นไอดอลผม
แต่ถ้าพูดว่าอายุน้อยที่สุดใน top 10 อ่ะจริงที่เหลือเขาแก่หมดแล้ว
อายุเท่าไหร่พี่บอกได้ไหม
18ครับ
โอ้
18นะครับ
18
18นะครับ
สาวๆคนไหนชอบก็ติดตามได้นะครับ หลังไมค์ครับเดี๋ยวเอาเบอร์ให้หลังไมค์ด้วยนะครับก็ฝากบอกอะไรกับคนที่ชมรายการผมด้วยครับ
อ๋อก็นี่ชื่อรายการอะไรเอ่ย
SoundScream Casting Game TV ครับวันนี้จะเป็นช่วง
ซาว
Outside
อ๋อ SoundScream Passing Game TV
ครับ
นะก็ใครที่ดูรายการนี้อยู่ก็กด sub เยอะๆกดไลค์เยอะๆเป็นแรงผลักดันให้รายการนี้อยู่ในประเทศไทยต่อไปนะครับเชื่อว่าสักวันอาจจะขึ้นมาติดอันดับ top 10 ของเราก็เป็นได้
โอ้ไม่ครับก่อนนิดนึงครับโอ้โห ภูมิใจ คือก็สำหรับวันนี้ก็ รายการ SoundScream Outside ของเราครับในเทปที่ 3 ก็ลากันไปกับพวกผม
สวัสดีค่ะ
ใจเย็นดิ
ยัง
ก็ผมไมเดียแล้วก็พี่คิวเอ็กคอร์สก็ขอจบกันไปนี้ครับ Good luck and have fun สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คุณรักฟันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่เอากล้องลง เตรียมตัวแล้วเหรอใจเย็นใจเย็น อย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้
ลูกผู้ชายจะต้องนิ่ง
พี่คิวเริ่ม
อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัว
เย้
อย่าเอากล้องลง
พี่คิวเด้องอน
โอ้มาแล้ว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  ใจเย็นใจเย็นสงบไว้สงบไว้
โอ้
เราช่วยไม่ได้ต้องรอดเปิดไฟเช็คเปิดไฟเช็คละ เขาไปแล้วเขาไปแล้วเราเล่นกองมาต้องหาแล้วเดี๋ยวไปโอ้ยมาแล้วนะไปเช็คแมทแป๊บ โอ้ยังเหลือสบายสบาย ตีต่างแล้วได้อยู่ได้อยู่ อะไรเอ่ย ปิดประตูไม่ทันเหรอไม่ดูแล้ว เราอยู่ใกล้ลำโพงไหว เดี๋ยวงง ขอบคุณครับ
แล้วก็ได้หายแทนกูทีกูเหนื่อย อ้าว
โดนจนได้
ไปไหนแล้วล่ะ คนเลยอีหนุ่ม
พี่หมีด้วยคนสุดท้ายเจอเฮียเลย
Rock and roll.